เมื่อเวลาที่ชีวิตเรามีปัญหาหนักนะ คิดไม่ออกอย่าเพิ่งคิด เสียเวลาปวดหัวเปล่าๆหยุดก่อน นะ งานนี้ยากเกินไปหยุดก่อน เรื่องนี้ยุ่งซับซ้อนเกินไปหยุดก่อน กระทั่งเรื่องในชีวิตนะ เรื่องในชีวิตเราเกิดปัญหาวุ่นวายเนี่ยลูกติดยาขึ้นมาจะทำยังไงอะไรเงี้ย นะ หยุดตัวเองก่อนนะอย่าเพิ่งกลุ้มใจอย่าเพิ่งวุ่นวาย อย่าคิดแล้วคิดอีกหาทางออกไม่ได้ เบรกตัวเอง ไหว้พระสวดมนต์ไปเรื่อยๆนะ ลืม ลืมให้ปัญหาที่มีอยู่สักชั่วคราวก่อน นี่พอจิตใจเราสงบนะมันถอยออกมาจากการที่มันหยุดมันได้พักแล้วเนี่ย มันถอยออกมานะสติปัญญามันจะแหลมคมนะ มันจะมองการแก้ปัญหาได้อย่างง่ายดายเลย เมื่อปีห้าสามนะ หลวงพ่อก็เจอวิกฤตครั้งหนึ่งในชีวิตนะ โดนรุมโจมตีรอบทิศทางคล้ายๆสงครามเก้าทัพ นะ มาทุกทิศทางเลยนะ ไปฟ้องร้องอะไรรอบนะ สารพัด กะว่าต้องเล่นงานเราจอดแน่ๆรอบนี้ นะ ไอ้ติดคุกอะเขารู้ว่าหลวงพ่อไม่ต้องติดคุกแล้ว เขารู้อยู่ว่าหลวงพ่อไม่เคยทำอะไรชั่ว แต่ต้องการกดดันนะให้บ้าตายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ หลวงพ่อมาเห็นจะเดือดร้อนเลย ถึงเวลาเราก็ทำความสงบของเราไปนะ บางทีนอนด้วยซ้ำไปนะนอนไปตื่นขึ้นมาเนี่ย รู้แล้วว่าเราจะต้องทำอะไรนะ จะต้องทำอะไรทำตอนไหน นะทำอย่างไรอะไรเนี่ย จิตมันรู้ขึ้นมาหมดเลยนะ มันก็เดินไป ด้วยสติด้วยสมาธิด้วยปัญญา ปัญหาที่ว่าใหญ่ไม่เห็นจะใหญ่จริงเลย ปัญหาที่ หนักหนาโอ้ยถ้าเป็นคน ที่ไม่ได้ภาวนานะคงบ้าตายนะ เราเฉยๆเราผ่านไปอย่างสบายๆนี่ยกเป็นตัวอย่างให้ฟังนะว่าเวลาที่วิกฤตนะ เวลาชีวิตมีวิกฤตการ เราคิดอะไรไม่ออกนะอย่าฝืนคิด พักซะ หัดหยุดซะนะ หยุดกับการไหว้พระสวดมนต์หยุดอะไร หยุดความฟุ้งซ่านในสมองของเราให้ได้ ให้ใจเราสงบใจเราสบายนะมันจะมีทางออก ที่มันง่ายกว่าที่คิด นะที่ว่าคิดแล้วหาทางออกไม่ได้จริงๆทุกปัญหามีทางออกในตัวเองทั้งนั้นแหละ ในชีวิตเราเนี่ยเราบอกปัญหานี้ร้ายแรงไม่มีทางออกไม่จริงหรอก ทุกปัญหาต้องมีทางออก บางทีเราไม่ต้องทำอะไรนะปัญหามันก็แก้ตัวของมันเอง เวลาเคลื่อนเปลี่ยนไปสถานการณ์เปลี่ยนไป ที่เคยเป็นปัญหามันก็ไม่เป็นแล้ว เพราะฉะนั้นเรารู้จักหยุดนะรู้จักรอ เป็นศิลปะในการดำรงชีวิตอันหนึ่งนะ ในทางธรรมก็ใช้ได้ รู้จักหยุดแล้วก็จิตมันจะมีกำลังมาเจริญปัญญา พิจารณาธาตุพิจารณาขันธ์ พิจารณากายพิจารณาใจอะไรเนี่ย จิตต้องมีกำลัง ในทางโลกหยุดเวลาที่สับสนวุ่นวาย ไม่ต้องคิดมากว่าจะแก้ปัญหายังไง บางทีไม่ต้องทำอะไรนะปัญหามันแก้ตัวของมันเองก็ได้ เพราะมันก็ไม่เที่ยง
ล้างกิเลสด้วยปัญญา ปัญญาเท่านั้นที่จะฆ่ากิเลสได้ สติก็ไม่ได้ฆ่ากิเลส กิเลสเกิดสติรู้ทัน เรียกว่าจับมันได้แต่ไม่ได้ไปตะครุบ กิเลสมาแล้วสติรู้ทันปุ๊บ